สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ เมื่อวานเรารู้จักกับเอลีเมเลคและนาโอมีไปแล้ว วันนี้เรามารู้จักกับลูกๆของเขาเพิ่มเติมครับ จากการค้นคว้าผมคิดว่า เอลีเมเลคตั้งชื่อลูกของเขาจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะความหวังของเขาในพระเจ้ามันหมดไปแล้วนะครับ ลูกคนแรกชื่อมาโลน มีความหมายว่าโรคภัยหรือความอ่อนแอ ส่วนอีกคนชื่อว่าคิเลโอน มีความหมายว่าความพินาศหรือความเสื่อมสลาย ชื่อลูกทั้งสองของเขาอาจจะเป็นอนุสรณ์ของความสิ้นหวังหรือความผิดหวังในพระเจ้านะครับ พระธรรมโครินธ์บทที่ สิบสาม ข้อ สิบสาม และบัดนี้ทั้งสามสิ่งนี้ยังดำรงอยู่ คือความเชื่อ ความหวัง และความรัก แต่ความรักนั้นใหญ่ที่สุดในสามสิ่งนี้ พี่น้องครับ ขอให้ชีวิตเราลูกพระเจ้าจะไม่หมดหวัง ขอให้เราดำเนินชีวิตในความเชื่อที่มีในพระเยซู มีความหวังในพระเจ้า และมีชีวิตอยู่ในความรักที่มั่นคงของพระเจ้า พี่น้องครับ สิ่งที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของเอลีเมเลค หลังจากที่เขาทุกข์ท้อใจกับสถานการณ์นั้น จนละทิ้งพระเจ้าออกจากดินแดนแห่งพระสัญญาของพระองค์แล้ว ในพระธรรมนางรูธบทที่หนึ่งข้อสามได้บอกว่า แต่เอลีเมเลคสามีของนางนาโอมีตาย ทิ้งนางไว้กับบุตรชายทั้งสอง พระธรรมนางรูธบทที่หนึ่งข้อห้า แล้วมาโลนและคีเลโอนก็ตาย เหลือแต่นาโอมีที่ต้องอยู่อย่างไม่มีสามีและบุตรชายทั้งสอง และในพระธรรมนางรูธบทที่หนึ่งข้อยี่สิบและยี่สิบเอ็ดได้บอกแบบนี้ครับว่า นาโอมีตอบเขาว่า ขออย่าเรียกฉันว่านาโอมีเลย ขอเรียกฉันว่ามาราเถอะ เพราะว่าองค์ผู้ทรงอิทธิฤทธิ์ได้ทรงทำให้ชีวิตของฉันขมขื่นยิ่งนัก เมื่อฉันจากเมืองนี้ไป ฉันมีครบอย่างบริบูรณ์ พระยาเวห์ทรงพาฉันกลับมาตัวเปล่า จะเรียกฉันว่านาโอมีทำไมเล่า ในเมื่อพระยาเวห์ทรงให้ฉันทุกข์ใจ และองค์ผู้ทรงอิทธิฤทธิ์ทรงให้ฉันต้องประสบเหตุร้ายเช่นนี้ พี่น้องครับ ทุกคนเสียชีวิต นาโอมีก็อยากจะเปลี่ยนชื่อตัวเองจากความรื่นรมมาเป็นมารา คือความขม บทเรียนที่ผมได้รับตรงนี้ครับ คืออย่าปล่อยให้ความผิดหวังในปัจจุบันมากำหนดอนาคตของเรานะครับ แม้ว่าสถานการณ์จะดูไม่มีหวังอะไรเลย แต่ในพระเจ้าของเราพระองค์มีหวังอยู่เสมอครับ ขอเราอดทนรอคอยวันเวลาของพระเจ้าที่กำลังจะมา และขอให้สายตาของเราจะเป็นสายตาเดียวกับพระเจ้า ที่เราจะมองเห็นอนาคตนิรันดร์เราจะได้รับรางวัลตามพระสัญญาของพระองค์ และอยู่กับพระเจ้าที่บ้านของพระองค์ตลอดกาลนะครับ พี่น้องครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์ทรงเป็นความหวังของเรา พระองค์เจ้าข้าวันนี้เรามีชีวิตอยู่ เพื่อจะรอคอยวันเวลาของพระองค์ เพื่อจะรอคอยการเสด็จกลับมาของพระองค์ เพื่อเราจะอยู่กับพระองค์บนสวรรค์เป็นนิจนิรันดร์ ขอพระเจ้าเมตตาเราที่จะไม่หมดหวังในพระองค์ ขอทรงโปรดเมตตาที่จะไม่ละทิ้งพระองค์ เราจะจับจ้องที่พระองค์ ขอทรงโปรดนำให้อนาคตของเราจะเป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์ด้วยพระองค์เจ้าค่ะ เราขอบพระคุณพระองค์สำหรับทุกเรื่องราวในชีวิตของเรา ขอพระวิญญาณพระองค์จะนำให้เรามีกำลังที่จะติดตามความต้องการของพระองค์ เพราะการติดตามความต้องการของเราเองนั้นเป็นเรื่องง่าย แต่การติดตามพระประสงค์พระองค์เป็นเรื่องที่เราสามารถจะทำได้ด้วยกำลังที่มาจากพระองค์ด้วยการบังเกิดใหม่ในพระเยซูแล้ว ขอทรงโปรดเมตตานำเราด้วยพระองค์เจ้าค่ะ ด้วยฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิตโดยผม วุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ